สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาดูกันในเรื่องของกฎของโคไซน์และกฎของไซน์ซึ่งกฎทั้งสองตัวนี้จะมีเทคนิคและวิธีการหาที่แตกต่างกัน อันแรกนะคะ เรามาดูกฎของโคไซน์ก่อน โคไซน์เราเรียกอย่างหนึ่งว่าคือค่าของ cos ใช่ไหมคะ ที่นักเรียนเรียนมาแล้ว โคไซน์คือค่า cos เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับค่าของ cos แน่นอน เขาบอกว่าให้รูปสามเหลี่ยม ABC มีด้านตรงข้ามมุม A B และ C ยาว A B และ C หน่วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองสังเกตรูปก่อน ถ้าเราสร้างรูปสามเหลี่ยม ABC จะให้อะไรอยู่ตรงไหนก็ได้นะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับนักเรียน และเขาไม่ได้บอกด้วยว่ารูปนี้ต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะฉะนั้นนักเรียนจะวาดยังไงก็ได้ ด้านตรงข้ามมุม A ยาว A ตรงข้ามมุม A ยาว A ตรงข้ามมุม B ยาว B และตรงข้ามมุม C ยาว C เพราะฉะนั้นกฎของโคไซน์จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ข้อ ข้อแรกก็คือ A กำลังสอง ถ้าต้องการหาค่าของ A เราใช้สูตรที่ 1 ต้องการหาค่าของ B ใช้สูตร 2 ต้องการหาค่าของ C ใช้สูตร 3 เพราะนั้นเขาบอกว่า A กำลังสองเท่ากับ B กำลังสองบวก C กำลังสองลบ 2BC cos A นักเรียนสังเกตนะ ตัวอักษรเนี่ยเขาเรียกเลย A B C ใช่ไหม ลบด้วย 2BC 2BC มาจากไหน มาจาก 2 ตัวนี้ นี่ 2BC cos A ทำไมจึงมี cos A cos ของมุมของค่าที่เราต้องการหา นี่มันเป็นเทคนิควิธีการดู แต่บางคนเขาก็ท่องเอาก็มี b กำลังสอง b ก็ต่อด้วย c ต่อด้วย a เห็นไหม c กำลังสองก็ต่อด้วย c แล้วก็ a แล้วก็ b นักเรียนค่อยๆดูสูตรไปนะ อันนี้เป็นสูตรของกฎของโคไซน์แต่หมายเหตุว่า เราจะเลือกใช้กฎของโคไซน์ได้เมื่อไหร่ เราจะใช้กฎของโคไซน์ได้เมื่อ โจทย์กำหนดความยาวของด้าน ความยาวของด้านสองด้านมาให้ และมุมที่อยู่ระหว่างด้านทั้งสองมาให้ เช่นกำหนดมุมด้าน B กับด้าน C เนี่ยกำหนด B กับ C และกำหนดมุม A เงี้ย ก็จะสามารถใช้ได้ เพราะนั้นต้องสังเกตเงื่อนไขด้วยอ่ะ ลองมาดูตัวอย่าง นักเรียนลองดูตัวอย่างนะ ตัวอย่างบอกว่ากำหนดรูปสามเหลี่ยม ABC มีด้านตรงข้ามมุม A มุม B และมุม C ยาว A B และ C หน่วยตามลำดับ โจทย์ระบุมาให้เราเลยว่าให้เราใช้กฎของโคไซน์ ให้เราใช้กฎของโคไซน์เพื่อหาค่าต่อไปนี้ ข้อที่ 1 บอกว่าให้หาค่าของ C โจทย์บอกว่าต้องหาค่าของ C แปลว่าต้องใช้สูตรที่ 3 สูตรที่ 3 บอกว่า C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองลบ 2AB cos C เพราะฉะนั้นเรากำหนดสูตรก่อนนะ จากจะหาค่า C ใช่ไหมคะ จาก C กำลังสอง C ต่อด้วย A เนาะ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองลบ 2ab cos อะไร cos C ก็คือ cos ของมุมที่จะหาค่า ใช่ไหมคะ จากนั้นโจทย์กำหนดอะไรให้เราบ้าง โจทย์บอกว่าเมื่อกำหนดค่า A เป็น 12 B เป็น 7 มุม C มีขนาด 40 องศา และกำหนด cos 40 องศามาให้ด้วย เป็นค่าประมาณ 0.766 เพราะฉะนั้นเราแทนค่า A คือ 12 ยกกำลังสอง B คือ 7 ยกกำลังสอง ลบ 2 คูณกับ A คือ 12 คูณกับ B คือ 7 cos C คือกี่องศาคะ C คือ 40 องศา ใช่ไหมคะ หาค่าออกมา 12 ยกกำลังสองได้เท่าไหร่ 12 กำลังสองได้ 144 บวก 7 กำลังสองได้ 49 ใช่ไหมคะ ลบ 2 คูณ 12 เป็น 24 24 คูณ 7 ก็จะได้เท่ากับ 168 อันนี้นักเรียนลองไปคิดเองนะ เป็นการคิดเลขธรรมดา คูณกับค่าของ cos 40 องศา ซึ่งมีค่าประมาณ 0.766 ได้ 0.766 เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากให้นักเรียนสังเกตคือ เราแทนค่า cos ตัวนี้ไปแล้ว ซึ่งเป็นค่าประมาณ แปลว่าสัญลักษณ์ตรงนี้ที่เราได้ มันจะเป็นสัญลักษณ์การประมาณ เป็นค่าที่ได้โดยประมาณนะคะ ได้เท่าไหร่ อันนี้ 144 บวก 49 ลบกับ ลบกับเท่าไหร่ 168 คูณกับ 0.766 ใช่ไหมคะ ซึ่งจะได้เท่ากับ 128.688 จากนั้นหาผลลัพธ์ที่ได้ทั้งหมด เอา 144 ไปบวกกับ 49 แล้วก็ลบกับ 128.688 ซึ่งจะได้ค่าประมาณ 64.312 นะคะ ถามว่า 64.312 เป็นคำตอบที่โจทย์ต้องการหรือยัง ยังไม่ใช่ เพราะโจทย์ต้องการค่าของ c ตัวเดียว แต่เราได้ออกมาเป็น c กำลังสอง ทำยังไงถึงจะได้ c ตัวเดียว เราต้องไปทำไมคะ ต้องจำได้ไหม ถอดอะไรออกมา ถอด square root ใช่ไหมคะ นักเรียนจะต้องถอด square root ออกมา เพราะฉะนั้น square root ของ 64.312 ก็จะได้ค่าประมาณ 8.02 นี่คือสิ่งที่โจทย์เขาต้องการ ลองดูในข้อที่ 2 บ้าง ข้อที่ 2 ต้องการให้เราหาค่าของ A ต้องการให้เราหาค่าของ A เมื่อกำหนดค่า B ให้ 40 ค่า C 60 แล้วก็กำหนดมุม A 60 องศา โดยที่ cos 60 มีค่าประมาณ 0.5 เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะหาค่า A เราก็เลือกใช้สูตรของ A กำลังสองเท่ากับ B กำลังสองบวก C กำลังสองลบ 2 คูณ B คูณ C cos เท่าไหร่ cos 60 องศา ใช่ไหมคะ จากนั้นแทนค่าลงไปเลย ไอ้ตรง cos 60 เนี่ย นักเรียนอาจจะแทนค่าด้วย cos A ก่อนก็ได้นะ แต่ตรงนี้ครูแทนเป็น 60 ไปแล้ว แทนค่าลงไป ค่า b มีค่าเป็น 40 กำลังสอง ค่า c มีค่าเป็น 60 ก็ใส่กำลังสอง ลบ 2 คูณกับ b คือ 40 คูณกับ c คือ 60 คูณกับ cos 60 คือ 0.5 ตรงนี้เป็นค่าประมาณหรือยัง เป็นค่าประมาณแล้ว เพราะฉะนั้นเครื่องหมายตรงนี้เปลี่ยนเป็นค่าสัญลักษณ์การประมาณนะคะ 40 กำลังสองก็คือ 40 คูณกับ 40 ซึ่งจะมีค่าเป็น 4 4 16 1,600 บวก 60 กำลังสอง 6 6 ได้ 36 เติม 0 2 ตัวได้ 1,600 ลบกับ 2 คูณ 40 คูณ 60 คูณ 0.5 จะได้เท่ากับ 2,400 จากนั้นหาผลลัพธ์ทั้งหมด นักเรียนก็เอา 1,600 บวก 3,600 ลบ 2,400 ก็จะได้เท่ากับ 2,800 เป็นค่าของ a กำลังสอง ใช่ไหมคะ โจทย์ต้องการทราบ a เดียว เราก็ไปหารากที่2ของใคร รากที่2ของ 2,800 ก็จะมีค่าประมาณ 52.92 ตอบเป็นทศนิยม2ตำแหน่งก็พอนะคะ หรือใครอยากจะให้เห็นค่ามากกว่านั้นก็จะตอบเป็น3ตำแหน่ง4ตำแหน่ง อันนี้ก็แล้วแต่นักเรียนนะคะ อันนี้เป็นการ นำกฎของโคไซน์ไปใช้ในการหาความยาวของด้านของรูปสามเหลี่ยม ต่อไปมาดูกฎของไซน์บ้าง กฎของไซน์เขาก็กำหนดรูปสามเหลี่ยม ABC มีด้านตรงข้ามมุม A มุม B และมุม C ยาว A และ BC หน่วย ตรงนี้กำหนดเหมือนกฎของโคไซน์เลย แต่สิ่งที่แตกต่างกันคืออะไร คือสูตรของเขา สูตรของกฎของไซน์บอกว่า ไซน์ A ส่วน A เท่ากับไซน์ B ส่วน B และเท่ากับไซน์ C ส่วน C เพราะฉะนั้นเวลาเรานำไปใช้เนี่ย เราไม่สามารถเอาไปทีเดียว3มุม3ด้านได้ นักเรียนต้องดูว่าโจทย์เขากำหนดอะไรมาให้ แต่ที่แน่ๆคือตัวที่จะนำไปใช้ได้ ถ้ากำหนดมุม A ก็ต้องกำหนดด้าน A มาด้วย กำหนดมุม B เช่นเราจะเลือกใช้ไซน์ เลือกใช้มุม A กับมุม B นะ กำหนดไซน์ A กับด้าน A ใช้ได้ กำหนดไซน์ B กับด้าน B ใช้ได้ คือเขาต้องมีคู่ของเขาอะแต่ถ้าให้มาไม่ครบคู่เราไม่สามารถหาได้ โดยข้อนี้กฎนี้บอกว่าใช้ได้เมื่อกำหนดมุม2มุม และความยาวมาให้1ด้านหรือ2ด้าน แล้วมันมีวิธีการดูอย่างไรล่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้กรณีที่กำหนดรูปสามเหลี่ยม ABC มาให้ และก็กำหนดความยาวของด้านตรงข้ามมุม ABC มาให้ เพราะฉะนั้นโจทย์บอกว่าให้เราใช้กฎของไซน์เขาบังคับเรามาแล้ว ให้เราใช้กฎของไซน์เพื่อหาค่าของ ของโจทย์ต่อไปนี้ ในข้อแรกบอกว่าหาค่าของ B เมื่อกำหนดให้ A เท่ากับ 10 B เท่ากับ 42 มุม B นะ 42 องศา มุม C 51 องศา เนี่ย กำหนดมุม B กำหนดมุม C กำหนดด้าน A มุม B ไม่มีด้าน B ยังใช้ไม่ได้ มุม C ไม่มีด้าน C ก็ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้แปลว่าถ้าเรามองรูปสามเหลี่ยมก่อน ให้นักเรียนมองรูปสามเหลี่ยมคร่าวๆนะคะ A B C เห็นไหมด้าน A ก็คือตรงข้ามมุม A อันนี้ยาว 10 มุม B 42 มุม B 42 นะ มุม C 51 องศา ใช่ไหมคะ โจทย์จะหาค่าของ B ตัวนี้ หาความยาวตรงนี้ ทีนี้เวลาเราจะหามุม B คู่กับ B ใช้ได้ แต่จะใช้ความยาวของ 10 เนี่ย มันต้องมีมุม A แต่โจทย์ไม่ได้กำหนดมุม A ใช่ไหมคะ แล้วเรามีวิธีในการหามุม A ได้ไหม หาได้ไหมคะ เราทราบว่ามุมภายในของสามเหลี่ยมรูปนี้ มีค่าเท่าไหร่ มุม A บวกมุม B บวกมุม C ต้องเท่ากับ 180 องศา ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมุม A เราไม่ทราบ มุม B เราบอกรู้ว่า 42 องศา มุม C บอก 51 องศา เท่ากับ 180 พอจะหาค่ามุม A เราก็ย้ายข้างใช่ไหม 180 ลบด้วย 42 ลบด้วย 51 องศา ก็จะเหลือขนาดมุม A เป็น 87 องศา เพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนทราบแล้วว่ามุม A มีขนาดเท่าไหร่ 87 องศา เราสามารถใช้สูตรของ กฎของโคไซน์โทษทีกฎของไซน์ได้แล้ว เพราะฉะนั้นจาก ไซน์ A ส่วนด้วย A นะเห็นไหมไซน์ A ส่วนด้วย A เราก็จะได้มุมเท่าไหร่เนี่ย 87 กับด้านความยาว 10 ได้แล้ว โจทย์จะหาความยาวของ B แปลว่าต้องเลือกใช้มุมอะไร ใช้มุม B ถูกไหมคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ แต่ไซน์ A กับ A หามาเพื่อหาคู่เพื่อนำไปใช้ได้ ถ้าจะเลือกใช้มุม C แน่นอนเราไม่มีโอกาสหาความยาว C ได้เลย นะคะ ทีนี้เราแทนค่า sin A A คือกี่องศาล่ะ ไซน์ 87 องศา ซึ่งตรงกับสิ่งที่โจทย์ให้มาด้วย เห็นไหมคะ ส่วนด้วย A ความยาว A เป็น 10 ไซน์ B B มีขนาดเท่าไหร่ 42 องศา ส่วนด้วย B ที่เขาต้องการ จากนั้นแทนค่าไปเลย ไซน์ 87 มีค่าเท่าไหร่ มีค่าประมาณ 0.9986 หารด้วย 10 เมื่อแทนค่าแล้วเปลี่ยนสัญลักษณ์เท่ากับเป็นประมาณ ใช่ไหมคะ ไซน์ 42 ได้ 0.6691 ส่วนด้วย b ส่วนด้วย b จะหาค่า b ย้ายข้างเลยนะ b จากหารขึ้นไปทำไม ขึ้นไปคูณ ใช่ไหม เป็น 0.9 โทษที เอางี้ดีกว่า หาคำตอบไปก่อน ง่ายกว่า เราต้องทำยังไงให้เราได้คำตอบง่ายกว่าเนาะ 0.9986 หาร 10 เลย 0.9986 หารด้วย 10 ก็จะได้เท่าไหร่ 0.09986 ยังไม่ต้องตัดอะไรเลยนะ จากนั้น b ตัวนี้จะหารขึ้นไปทำไม ไปคูณ ใช่ไหม ฝั่งนี้ก็จะเหลือ 0.6691 ยาวนิดนึงนะคะ จากนั้นจะหาค่าของ b ตัวเดียว ก็ย้ายตัวนี้จากคูณลงไป หารเป็น 0.6691 หารด้วย 0.09986 ใส่สัญลักษณ์ผิดอีกแล้ว ต้องเป็นเครื่องหมายอะไร ประมาณ เพราะฉะนั้นค่าของ b มีค่าประมาณเท่าไหร่ เรื่องนี้นักเรียนใช้เครื่องคิดเลขได้เลยนะ เลขมันเยอะ 0.6691 หารด้วย 0.09986 ครูก็ใช้เครื่องคิดเลขเหมือนกัน ตรงนี้ ก็จะได้ค่าประมาณ 6.70 สั้นๆเลย 2 ตำแหน่ง นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการ เห็นไหมคะ กฎของไซน์เวลาหาจะแลซับซ้อนกว่ากฎของโคไซน์ สำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดดูแล้วเหมือนมีเยอะ จริงๆแล้วโจทย์เขาแค่ยาว แบบฝึกหัดมีเพียงแค่ 3 ข้อ เป็นการให้นักเรียนหา ค่าของความยาวของด้านของสามเหลี่ยมที่เขากำหนดให้ โดยใช้กฎของโคไซน์หรือกฎของไซน์ตามที่โจทย์เขาระบุ เพราะฉะนั้นหากนักเรียนดูแล้วนักเรียนไม่เข้าใจ นักเรียนพยายามดูตัวอย่างซ้ำๆซ้ำๆบ่อยๆนะคะ แต่หากใครดูแล้วก็ยังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถ request ถามครูได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ในวันนี้ สวัสดีค่ะ